ถูกมาพร้อมนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้สุกาสุก้าเป็นตัวนำมังกรวานเป็นตัวที่สอง ขณะนี้มังกรวานเป็นตัวนำแล้ว โกโบลีเป็นตัวที่สอง ที่โคป้าก้ามังกรวานเป็นตัวนำโกโบลีเป็นตัวที่สอง ยอดขุนพลที่สาม สุกาสุก้าที่สี่ ถัดไปเป็นหนึ่งทรัพย์ทวีคูณที่ป้ายแปด มังกรวานเป็นตัวนำโกโบลีที่สอง ยอดขุนพลที่สามหนึ่งทรัพย์ทวีคูณที่สี่ ถัดไปเป็นบางลัก ที่โคป้าเจ็ด มังกรวานเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยโกโบลิยอดขุนพล หนึ่งทรัพย์ทวีคูณ ถัดไปเป็น เกียงไกรมังกรที่ไปหกจะออกทางกงมังกรวานเป็นตัวนำ โกโบลีที่สองยอดขุนพลที่สามถัดไปเป็นหนึ่งทรัพย์ทวีคูณ ขณะนี้มังกรวานเป็น